คลิปนี้บทที่สิบและบทที่สิบเอ็ด บทที่สิบ รัตนสูตร ยานีทะภูตานิสมาคตานิภุมมานิวายานิวะอัตตลิเคสัพเพวะภูตาสสุมนาภวันตุอโทปิสักกันจะสุกันสุนันตุภาสิตังตัสมาหิภูตานิสาเมทะสัพเพเมตังกะโรธมนุสสิยาปะชายะทิวาจะระโตจะหะ รันติเยภะลิงตัสมาหิเนราคะทะอัปปมัตตา ยังกินจิวัตตังอิทะ วาหุรังวาสักเคสุวายังรัตนังปณีตังนะโนสมังอัตถิตถาคเตนะอิธัมปิพุทเทรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุขยังวิราคัง อะมะตังปณีตังยะทัชฌะคาสักกะยะมะมุนีสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสัมมัตถิกิจจิอิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยัมพุทธเสโทปริวันนะยีสุจิงสมาธิมานันตริกัญญามาหุสมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะ สุวัตถิโหตุ เยปุคะลาอัฏฐสัตตังปสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักขินายาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหภลานิอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยสุปะ มุตตามะนะสาภะเหนะ นิกา มิโนโคตมะสาสะนัมหิเตปฏิปตาอะมะ ตังวิไคหะลัทธามุทานิพุทิงภุชนามาอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุยะถินทะขีโลปะทะวิงสิโตสิยาจะตุภิ วา เตภิอะสัมปะกัมปิโย ตะถูปะมังสัปปุริสังวะทามิโยอริยสัจจานิ อเวจะ ปัสสติอิธัมปิสังเครัตนังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุเยอิ อริยสัจจานิวิภาวยันติคัมภีรปัญเยนะสุเทสิตานิกิจจาปิเตโหติ สัปปะมัตตานะเต ภะวัง อัฏฐะมะมาทิยันติ อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ สหวัสสะ ทัสสะนะสัมปะทายะ ตะยัสสุ ธัมมา ชะหิตา ภะวันติ สักกายะทิฏฐิ วิจิกิจฉิตัญจะ สีลัพพะตัง วาปิยะทัตติ กิญจิ จะหู จะตูหะปาเยหิจะวิปปะมุตโต ทะจาภิธานานิ อัป อะภัพโภ กาตุง อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ กิญจาปิโสกัมมัง กะโรติ ปาปะกัง กาเยนะ วาจา ยุทะเจตสาวา อะภัพโพโสตัสสะ ปะจิจฉทายะ อะภัพพะตา ทิฏฐะปะทัสสะ วุตตา อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะนัมปะคุมเพ ยะถาปุสสิตะเค คิมมะหานะมาเส ปะทะมัสมิงคิมเห ตะถูปะมังธัมมะวะรัง อะเทสะยิ นิพพานะคามิงปะระมังหิตายะ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ วะโร วะรัญญู วะระโท วะราหะโร อนุตตะโรธัมมะวะรัง อะเทสะยิ อิทัมปิ พุทเท รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ขีณัง ปุราณัง นะวัง นัตถิสัมภะวัง วิรัตตจิตตายะติเก ภะวิสมิง เต ขีณพีชา อะวิรุฬหิสันทา นิพพันติ ธีรายะถายัมปะทีโป อิทัมปิ สังเฆ รัตนัง ปะณีตัง เอเตนะ สัจเจนะ สุวัตถิ โหตุ ยานีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง พุทธัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยาทีนะภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง ธัมมัง นะมัสสามะ สุวัตถิ โหตุ ยาทีนีทะ ภูตานิ สมาคตานิ ภุมมานิ วายานิวะ อันตะลิกเข ตถาคะตัง เทวะมะนุสสะปูชิตัง สังฆัง นะสัมมา สัมสามะ สุวัตถิ โหตุ บทที่สิบเอ็ด อาตานาติยปริตร บทย่อ สัพพะโรคะวินิมุตโต สัพพะสันตาปวัชชิโต สัพพะเวระมะติกันโต นิพพุโตจะตุวังภวะ สัพพีติโยวิวัชชันตุ สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทะนะสีลิสสะนิจจังวุฑฒาปจายโนจัตตารโอธัมมาวัฑฒันติอายุวัณโณสุขังพลัง คลิปถัดไปบทที่สิบสอง อาทิตยปริยายสูตร